สะพานเตกีล่าวูฟถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เรือโนอาจะถูกเอามาใช้งานแบบไหน หรือพลังของโมโมที่ทำให้คุยกับสุนิชาได้มันคืออะไรกันแน่ วันนี้ผมจะมาชวนคุย 7 ความลับในวันพีชที่อาจารย์โอดะยังไม่ได้เฉลยกันครับ
AniKub。
ถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องของวันพีชแล้วเนี่ยขนาดผ่านมานานตั้ง 20 กว่าปีแล้วนะครับมันยังมีพล็อตที่ยังไม่ได้ถูกตอบกับซ่อนข้อมูลความลับเอาไว้ในเรื่องเต็มไปหมดเลยซึ่งถ้าใครที่ตามอ่านมังงะจนถึงตอนใหม่ๆกันแล้วก็น่าจะรู้สึกเหมือนผมนะครับว่าข้อมูลที่ถูกเฉลยออกมาช่วงนี้เนี่ยมันพีคติดๆกันมาหลายตอนมากๆแล้วนะครับเช่นการที่เราได้เห็นอดีตเต็มๆของคุมะหรือว่าการที่เราได้เห็นพลังของพวก5ผู้เฒ่าแบบแซเทิร์นเป็นครั้งแรกพอผมลองคิดว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันจะมาเฉลยรัวๆในช่วงสุดท้ายทีเดียวแบบนี้ก็อดตื่นเต้นไม่ได้แล้วนะครับพล็อตที่น่าสนใจเรื่องแรกที่ผมจะมาชวนคุยก็คือทุกคนจำช่วง time skip 2 ปีกันได้ไหมครับที่เราจะได้เห็นว่าพวกกลุ่มหมวกฟางทุกคนเนี่ยโดนคุมะตบส่งไปตามเกาะต่างๆเพื่อ up skill ของตัวเองซึ่งสถานที่ที่โรบินถูกส่งมาก็คือสะพานขนาดยักษ์เตกีล่าวูฟที่น่าแปลกใจก็คือพวกเราไม่ได้รู้เรื่องที่นี่เยอะเหมือนกับคนอื่นๆบนเรือนะครับพวกเรารู้แค่ว่าสะพานนี้ถูกสั่งให้สร้างขึ้นจากเผ่ามังกรฟ้าคำถามก็คืออะไรที่มันทำให้เผ่ามังกรฟ้าเนี่ยเขาอยากสร้างสะพานที่มันใหญ่และก็ยาวขนาดนี้ผมเลยไปลองไล่หาข้อมูลเกี่ยวกับมันนะครับจนไปเจอว่าสะพานนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องน่าสนใจอยู่นะในมังงะตอนที่1089นะครับหลังจากเหตุการณ์ถล่มของอาณาจักรลูลูเซียผลที่ตามมาในตอนนั้นก็คือระดับน้ำทะเลทั่วโลกเนี่ยมันสูงขึ้น1เมตรถูกต้องไหมครับแล้วทุกคนว่ามันแปลกไหมครับที่หลายๆเมืองที่เรารู้จักกันมาในเนื้อเรื่องเนี่ยพวกเขาจะต้องพยายามขึ้นไปอยู่ที่สูงตลอดเลยและในเนื้อเรื่องมันก็จะมีหลายช่วงมากๆด้วยนะครับที่พยายามจะบอกเราอ้อมๆว่าเมื่อก่อนระดับน้ำทะเลมันไม่ได้สูงขนาดนี้อย่างในภาค Water 7นะครับเหตุการณ์อควาลากูน่าก็ทำให้เมือง Water 7เนี่ยค่อยๆพังลงไปจนต้องย้ายมาอยู่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับแปลว่าเมื่อก่อน Water 7เนี่ยมันเคยใหญ่กว่านี้แล้วในเรื่องช่วงนี้ก็ยังบอกใบ้พวกเราด้วยนะครับว่าระดับของน้ำทะเลเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีทุกปีแถมในมังงะตอนที่ 431เนี่ยคุณไอซ์เบิร์กก็อยากจะให้ Water 7สามารถลอยอยู่บนน้ำได้ด้วยหรืออย่างวาโนะเองพวกเราก็จะได้รู้กันตอนจบใช่ไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเคยมีเมืองอยู่ข้างล่างมาก่อนอิมเพลดาวเองก็เหมือนกันนะครับพวกเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าที่นี่คือคุกที่จองจำนักโทษสุดโหดเพราะว่านอกจากมันจะจมอยู่ใต้ทะเลแล้วรอบๆคุกเนี่ยก็มีแต่เจ้าทะเลว่ายอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ว่าในเมื่อมันเป็นคุกที่แหกออกมายากขนาดนั้นแล้วเนี่ยไอ้เจ้าคุกนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับเพราะว่ามันดูเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะส่งคนไปสร้างใต้ทะเลเผลอๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะยากกว่าสร้างสะพานเตกิล่าวูฟอีกยกเว้นแต่ว่าเมื่อก่อนอิมเพลดาวมันไม่ได้อยู่ใต้ทะเลใช่ไหมล่ะครับถ้าเรามาคิดแบบนี้เนี่ยแปลว่ารัฐบาลโลกเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นแล้วพวกเขาก็ตั้งใจว่าใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ฝั่งของตัวเองสักวันคนพวกนั้นก็จะโดนน้ำทะเลกลืนกินเข้าไปก็เลยต้องสร้างสะพานนี้เอาไว้เพราะว่าถ้าเรามาดูดีๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้นะครับที่แมรี่จัวเนี่ยไปอยู่บนจุดสูงสุดของโลกเหมือนกันแต่เดี๋ยวเรื่องนี้เอาไว้ผมมาทำคลิปแยกเต็มๆให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นยาวแน่ๆเรื่องถัดไปที่ผมจะพูดถึงก็คือเมืองมรกตที่เบลลามี่พูดในมังงะตอนที่ 224 ถ้าใครสังเกตกันดีๆนะครับพวกตำนานหรือว่านิทานพื้นบ้านที่ตัวละครในวันพีชพูดถึงมันมักจะอิงมาจากประวัติศาสตร์จริงๆในเนื้อเรื่องเสมอเลยไม่ว่าจะเป็นเกาะแห่งท้องฟ้าสกายเปียหรือว่านครทองคำในนิทานของโนแลนลูฟี่ก็พิสูจน์มาแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีอยู่จริงๆในโลกของวันพีชไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแบบที่เบลลามี่บอกแล้วพอเราพูดถึงเมืองมรกตเนี่ยถ้าใครที่อายุเยอะๆหน่อยนะครับก็น่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยดูหนังเรื่องพ่อมดแห่งออสกันมาบ้างนะครับซึ่งในเรื่องพ่อมดแห่งออสเนี่ยมันก็มีเมืองมรกตอยู่ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูในมังงะตอนที่ 794 ภาพหน้าปกเนี่ยพวกเราจะเห็นนะครับว่ามันมีภาพของโดรฟามิงโกกำลังควบคุมนกเพื่อเชิดหุ่นของเล่นอยู่ซึ่งหุ่นพวกนี้เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกับตัวละครในพ่อมดแห่งออสเลยนะครับก็คือสิงโต หุ่นกระป๋อง หุ่นไล่กา และก็เด็กผู้หญิง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าเกิดเรามาดูกันดีๆเนี่ยพล็อตเรื่องของเดรสโรซามันก็มีความคล้ายกับพ่อมดแห่งออสมากๆด้วยนะครับที่คนในเมืองมรกตเนี่ยโดนออสหลอกนะครับว่าเขาเป็นพ่อมดแล้วออสเนี่ยก็คอยบงการโดโรธีให้ไปจัดการกับแม่มดด้วยคล้ายๆกับโดฟามิงโกนะครับที่เขาหลอกคนในเดรสโรซาว่าเขาคือผู้กอบกู้จากเหตุการณ์ที่ราชาลิคุเนี่ยไล่ทำร้ายประชาชนแต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็มารู้ความจริงนะครับว่าตัวร้ายจริงๆในเรื่องเนี่ยก็คือโดฟามิงโกเองนั่นแหละมันเลยไม่แน่นะครับว่าในเมื่อเบลลามี่พูดถึงเมืองนี้ออกมาพวกเราอาจจะได้เห็นมันจริงๆในเนื้อเรื่องสักวันก็ได้นะครับแล้วถ้านครทองคำเป็นหนึ่งในเมืองที่มีบทบาทในอาณาจักรโบราณมันเลยไม่แน่นะครับว่าเมืองมรกตเนี่ยก็น่าจะเป็นเมืองที่มีบทบาทในยุคนั้นเหมือนกันถัดมาเลยก็คือเรื่องของเรือโนอาห์ครับเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าใครเป็นคนสร้างเรือโนอาห์ขึ้นมากันแน่แล้วมันมีเอาไว้ทำอะไรในมังงะตอนที่ 648 นะครับหลังจากการต่อสู้กับโฮดี้จบพวกเราจะได้รู้กันใช่ไหมครับว่าพลังโพไซดอนของชิราโฮชิเนี่ยจะใช้เพื่อให้เจ้าทะเลเนี่ยลากเรือโนอาห์ไปทำอะไรสักอย่างแต่ว่าการที่มันจะใช้ได้เจ้าเรือลำนี้จะต้องถูกซ่อมซะก่อนนะครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยมันดันต่อยเพลินจนด้านบนของเรือเนี่ยมันพังเละไปหมดแล้วที่น่าสนใจก็คือในมังงะตอนเดียวกันนะครับพวกเจ้าทะเลก็พูดประโยคหนึ่งขึ้นมานะครับว่าถ้าอยากจะซ่อมเรือโนอาห์ต้องใช้แรงของพวกเขาซึ่งพวกเขาที่เจ้าทะเลพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นใครกันนะครับที่สามารถซ่อมแซมเรือโนอาห์ให้กลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้อีกรอบถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราน่าจะนึกภาพไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่าพวกเขาที่ว่าเนี่ยมันจะหมายถึงใครเพราะว่าคนที่มีความสามารถในการต่อเรือที่เรารู้จักเนี่ยก็มีแค่พวกคุณไอซ์เบิร์กกับแฟรงกี้เท่านั้นเองแต่ว่านะจากข้อมูลหลายๆอย่างที่ออกมาในมังงะตอนนี้นะครับทั้งเรื่องที่เกาะต่อไปหลังจากเอ็กเฮดเนี่ยจะต้องเป็นเอลบาฟเกาะของพวกคนยักษ์แน่ๆกับขนาดของเรือโนอาห์ที่ใหญ่จะต้องใช้เจ้าทะเลลากมันเลยไม่แน่นะครับว่าพวกเขาที่เจ้าทะเลพูดถึงมันอาจจะเป็นพวกคนยักษ์ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าที่เอลบาฟมันมีไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่น่าจะเหมาะกับการซ่อมแซมเรือโนอาห์มากๆก็คือไม้อดัมต้นไม้แห่งสมบัติที่มันแข็งแกร่งมากๆที่ไม่ว่าเรือที่ถูกทำจากไม้อันนี้จะล่องไปที่ไหนเนี่ยเรือลำนั้นก็จะสามารถผ่านไปได้แล้วมันก็เป็นไม้ชนิดเดียวกันกับที่ต่อซันนี่กับเรือของโรเจอร์ด้วยนะครับซึ่งเรื่องของเผ่าที่น่าจะซ่อมเรือโนอาห์ได้เนี่ยมันก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะอยู่เหมือนกันนะครับพอๆกับเรื่องที่แล้วเลยนะเดี๋ยวเอาไว้เรามาคุยลึกๆกันในคลิปอื่นกันดีกว่านะครับทีนี้ถ้าซ่อมเรือโนอาห์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำถามตามขึ้นมาอีกนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรล่ะที่ทำให้ต้องใช้เรือโนอาห์ขึ้นมาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะไปเกี่ยวข้องกับความลับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่เกาะเงือกก็คือในมังงะตอนที่ 610 ที่เรารู้ว่าคำทำนายของมาดามเชอรี่บอกว่าลูฟี่จะทำลายเกาะเงือกใช่ไหมล่ะครับถึงในภาคเกาะเงือกเนี่ยพวกเราจะได้รู้กันแน่ๆแล้วนะครับว่าลูฟี่เนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรที่เกาะเงือกเหมือนในคำทำนายเลยนะกลับกันเนี่ยลูฟี่กลับช่วยเกาะเงือกไว้จากโฮดี้ด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเรามาคิดว่าในช่วงสุดท้ายของเนื้อเรื่องของวันพีชเรดไลน์มันจะต้องโดนทำลายคำทำนายนี้มันอาจจะ make sense ก็ได้นะครับว่าสิ่งที่มาดามเชอรี่เห็นไม่ใช่การที่ลูฟี่ทำลายเกาะเงือกโดยตรงแต่ว่าเป็นการที่ลูฟี่มีส่วนในการทำลายเรดไลน์และไอเรดไลน์ที่พังลงมาเนี่ยมันก็ไปทำให้เกาะเงือกโดนทำลายไปด้วยนั่นเองนะครับและนอกจากมันจะทำให้เกาะเงือกโดนทำลายแล้วระดับของน้ำทะเลเนี่ยมันก็น่าจะสูงขึ้นเหมือนกับตอนที่ลูลูเซียโดนทำลายเหมือนกันซึ่งไอเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้เนี่ยมันก็จะไปคล้ายกับตำนานโนอาห์อาร์คเลยใช่ไหมล่ะครับที่เล่าถึงน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่แล้วเรือโนอาห์เนี่ยก็คือความหวังของมนุษยชาติแล้วถ้าเกิดว่าเกาะเงือกมันโดนทำลายขึ้นมาจริงๆเนี่ยพวกคนที่น่าจะต้องใช้เรือโนอาห์มันก็ไม่น่าจะใช่คนจากเกาะเงือกถูกต้องไหมครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถว่ายน้ำกันได้อยู่แล้วคนที่ต้องใช้จริงๆเนี่ยก็คือคนด้านบนต่างหากแปลว่าเจ้าเรือลำนี้เนี่ยมันอาจจะมีความสำคัญในการรวบรวมตัวละครเพื่อใช้สู้ในศึกตัดสินสุดท้ายก็ได้นะครับอีกเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือเรื่องของโมโมโนสึเกะครับเพราะว่าไม่แน่นะว่าเด็กคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพลูตันมากกว่าที่เราคิดก็ได้ในมังงะตอนที่ 1014 เนี่ยพวกเราจะได้เห็นโมโมะพูดออกมาใช่ไหมครับว่าเขาจะตุยไม่ได้เด็ดขาดหลังจากอ่านบันทึกการเดินทางของโอเด้งคำถามก็คือแล้วอะไรล่ะครับที่มันสำคัญมากๆจนโมโมะเขาต้องบอกว่าเขาจะตุยไม่ได้ และพอเรามาลองหาข้อมูลในมังงะกันดีๆผมก็เจอว่าเหตุผลที่โมโมะพูดแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังที่แท้จริงของพลูตันก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในมังงะตอนที่ 821 เหตุการณ์ที่โซเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าซูนิชาขอคำสั่งจากโมโมะให้อนุญาตให้เขาสู้ใช่ไหมล่ะครับแล้วก็ในมังงะตอนที่ 1050 หลังจากที่โมโมะสู้กับริวโคกิวเสร็จโมโมะก็พูดกับซูนิชาใช่ไหมครับว่าข้าคิดว่าจะยังไม่เปิดเขตแดนของวาโนะในตอนนี้ แล้วซูนิชาก็บอกว่าข้าเชื่อในการตัดสินใจของท่าน ซึ่งถ้าเรามาดูข้อมูลกันแบบนี้เนี่ยมันก็พอจะสรุปได้ใช่ไหมครับว่าโมโมะเนี่ยเขามีพลังบางอย่างที่ต่างจากคนอื่นทำให้สามารถออกคำสั่งกับซูนิชาได้ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยก็ได้ยินเสียงของซูนิชาเหมือนกัน แต่ว่าสั่งไม่ได้ แล้วลองถ้าเกิดว่าโมโมะเขาตัดสินใจจะเปิดเขตแดนเลยเนี่ยสิ่งที่ซูนิชาน่าจะทำก็คือการทำลายกำแพงของวาโนะถูกต้องไหมครับไม่ใช่แค่นั้นนะในมังงะตอนที่ 1055 พวกเราจะได้รู้จากคุณตาซุกิยากินะครับว่าอาวุธโบราณพลูตันมันถูกซ่อนไว้ที่วาโนะแล้วก็ที่วอเตอร์เซเว่นเนี่ยพวกเราจะได้รู้จากบูโน่ด้วยนะครับว่าพลูตันที่ว่าเนี่ยมันคือเรือรบแปลว่าการที่สุนิชาทำลายเขตแดนของวาโนะเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถใช้เรือรบที่ซ่อนอยู่ใต้วาโนะได้ ที่น่าสนใจก็คือแท้จริงๆแล้วพลูตันมันไม่ใช่เรือรบ แต่ว่าเป็นพลังที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถออกคำสั่งกับสุนิชาได้เหมือนกับโพไซดอนของชิราโฮชิแหละครับแปลว่าจริงๆแล้วเรือรบที่อยู่ข้างใต้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่พลูตันทั้งหมดแต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพลังทั้งหมดของพลูตันเหมือนกับการที่เจ้าทะเลเนี่ยถูกใช้ให้ลากเรือโนอาห์ทุกอย่างมันก็จะลงล็อกพอดีเลยถูกต้องไหมครับที่มากไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเกิดว่าเรื่องที่ผมพูดมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันเลยไม่แน่นะครับว่าคนที่สั่งให้สุนิชาเดินในทะเลเขาอาจจะเป็นคนที่มีพลังเดียวกันกับโมโมะเมื่อ 800 ปีก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าเรามาดูสิ่งที่โมโมะพูดในตอนที่ 821 กันดีๆ สิ่งที่โมโมะพูดเนี่ยมันอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดไปว่าสุนิชาเนี่ยเขาถูกลงโทษให้เดินไปเรื่อยๆในทะเล แต่ว่าถ้าเรามาดูบทพูดในภาษาญี่ปุ่นนะครับจริงๆแล้วเราสามารถแปลความหมายมันได้ว่าสุนิชาเนี่ยถูกสั่งให้เดินไปก่อน จนกว่าจะได้รับคำสั่งใหม่ไม่ใช่ให้เดินไปตลอดชีวิตแปลว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับว่าสุนิชาเนี่ยกำลังเข้าใจผิดว่าตัวเองกำลังโดนลงโทษอยู่นะครับแต่ว่าความจริงก็คือเหตุการณ์เมื่อ 800 ปีก่อนเนี่ยผู้ใช้พลังรู้ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้ แล้วพอเขารู้ตัวแบบนั้นเนี่ยก็เลยสั่งให้สุนิชาเดินไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีคนที่สืบทอดพลังแล้วก็เจตจำนงของเขาเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาในยุคสมัยที่สามารถทำในสิ่งที่เขาทำไม่สำเร็จให้สำเร็จได้น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับแล้วก็อีกเรื่องที่ผมคิดว่าพวกเรากำลังจะได้คำตอบในเร็วๆนี้นะครับก็คือผู้ชายที่มีรอยแผลไฟไหม้หรือว่ารอยแผลรูปไฟที่หนวดดำกับคิดพูดถึง อย่างแรกเลยก็คือถ้าเรามาดูคำใบ้ของอาจารย์โอดะในงานจัมเฟสตา 2024 นะครับว่าถ้าเกิดว่าพวกลูฟี่ออกไปจากเกาะเอเฮได้อย่างปลอดภัยเกาะต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเอลบาฟแล้วแน่ๆเพราะว่าในมังงะตอนที่ 1106 พวกเราได้เห็นโบกี้กับดอรี่เนี่ยมารับลูฟี่เองถึงที่เลยใช่ไหมล่ะครับแล้วถ้าเรามาดูคำใบ้กันต่อมันยังจะบอกอีกนะครับว่ามันจะมีการต่อสู้ระหว่างคน 2 คน ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นใครก็ได้เลยถูกต้องไหมครับแต่ที่สำคัญของคำใบ้นี้ก็คือ มันจะเกิดการแย่งชิงสิ่งนั้นเกิดขึ้น ซึ่งถ้าใครที่สนใจเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะครับจะรู้กันใช่ไหมว่าเมื่อก่อนภาษาญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะเขียนกันในแนวตั้ง ต่อให้ปัจจุบันเนี่ยพวกเราจะเห็นว่ามันเริ่มจะเขียนในแนวนอนกันมากขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าบางครั้งผู้เขียนเขาก็สามารถซ่อนคำใบ้จากตัวอักษรที่อ่านได้จากแนวตั้งได้ด้วย และในข้อความนี้ของอาจารย์โอดาก็เหมือนกันนะครับถ้าเรามาดูดีๆแล้วเนี่ยในข้อความของจัมเฟสตารอบนี้ ดูเหมือนว่าอาจารย์โอดาจะซ่อนคำใบ้ซ้อนคำใบ้เอาไว้อีกชั้นด้วยนะครับซึ่งถ้าเรามาอ่านในแนวตั้งนะครับช่วงที่อาจารย์แกพูดถึงการต่อสู้ของคน2คน และก็การแย่งกันเพื่อให้ได้สิ่งสิ่งนั้น มันจะมีคำคำนี้ซ่อนอยู่ครับที่สามารถอ่านได้ว่าอากาอิชิที่แปลว่าหินสีแดงแปลว่าโรดโพเนกริฟชิ้นสุดท้ายมันจะต้องเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสู้กันที่เอลบาฟแน่ๆแล้วมันก็มีแนวโน้มว่ามันจะอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะครับคำถามก็คือว่าแล้วมันจะมีใครล่ะครับที่เกี่ยวข้องกับรอยแผลไฟไหม้แล้วก็เอลบาฟซึ่งคนคนเดียวที่ผมคิดออกก็คือแฮกควายเดซาโลครับเพราะว่าในมังงะตอนที่ 1066 เนี่ยพวกเราจะได้รู้จากเวก้าพังว่าพวกงานวิจัยของโอฮาร่าเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกทำลายใช่ไหมล่ะครับหลักฐานทั้งหมดถูกเก็บรักษาไว้ที่เอลบาฟจากเผ่าคนยักษ์ที่พันผ้าพันแผลทั้งตัวเอาไว้และถ้าดูจากเงาคนคนนี้เนี่ยก็คือแฮกควายดีซาโลแน่ๆแล้วมันก็ยังมีข้อมูลสนับสนุนเรื่องนี้แบบอ้อมๆด้วยนะครับในมังงะตอนที่ 1081 พวกเราจะเห็นเดวอนคุยกับคุซันใช่ไหมครับว่าเขารู้เรื่องเกี่ยวกับคนที่มีแผลไฟไหม้หรือเปล่าที่น่าแปลกใจก็คือทำไมอาจารย์โอดะถึงเลือกให้เดวอนถามคุซันกันนะครับแล้วก็ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคุซันมันดันถามกวนๆด้วยนะครับว่าแผลไฟไหม้หมายถึงฉันเหรอซึ่งถ้าเกิดคนคนนั้นมันเป็นซาโลจริงๆเนาะไอ้ฉันเหรอที่ว่าเนี่ยมันก็ใช่แหละครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าเองมีแผลไฟไหม้นะคุซันมันหมายถึงว่าเองนี่แหละที่เป็นคนทำให้เพื่อนมีแผลแบบนั้นแล้วก็น่าจะเรื่องที่ลาฟิตพูดอีกนะครับว่าข่าวลือเกี่ยวกับผู้ชายที่มีรอยแผลไฟไหม้คนนี้เนี่ยเขาจะเดินทางด้วยเรือสีดำสนิทแล้วถ้าเกิดว่ามีเรือเข้าไปใกล้มันก็จะมีน้ำวนเกิดขึ้นมาทำให้เรือพวกนั้นเนี่ยจมไปเลยซึ่งถ้าดูจากข่าวลือแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เชื่อได้ใช่ไหมครับว่ามันอาจจะเป็นพลังของผลปีศาจก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูกันดีๆนะครับในมังงะตอนที่ 1106 ตอนที่โบรกี้กับดอรี่มารับลูฟี่เรือของพวกเขาเนี่ยมันก็ดูจะเป็นสีดำเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับและในมังงะตอนที่ 1105 ฉากที่บอกว่ากำลังจะมีคนมาสภาพเรือของพวกทหารเรือเนี่ยมันก็คล้ายกับที่ลาฟิตพูดถึงเลยใช่ไหมล่ะครับแปลว่าพวกคนยักษ์เนี่ยก็อาจจะพาซาโลไปที่โอฮาร่าเพื่อกู้หนังสือก็ได้ยังไม่หมดเท่านี้นะครับในมังงะตอนที่ 1108 พวกเราจะเห็นว่าโบกี้กับดอรี่เนี่ยพูดถึงคนที่อยู่ที่เอลบาฟที่น่าจะเป็นนักวิชาการถูกต้องไหมครับตอนที่เขาเจอกับพวกแฟรงกี้แล้วถ้าเรามาคิดกันว่าถ้าเกิดว่าการที่ซาโลเขาไปหอบหนังสือมาจากโอฮาร่ามันก็ไม่แปลกเลยใช่ไหมครับว่าโบกี้กับดอรี่เนี่ยจะมองซาโลว่าเขาเป็นนักวิชาการถ้าเรามาค่อยๆไล่ดูข้อมูลกันแบบนี้เนี่ยมันก็แทบจะการันตีแล้วใช่ไหมครับว่าผู้ชายที่มีรอยแผลไฟไหม้คนนี้ก็คือแฮกควายดีโซโลคิดว่าเรื่องไหนน่าสนใจกันบ้างครับแล้วก็มีเรื่องไหนในวันพีชที่เพื่อนๆคิดว่ามันน่าสนใจอีกบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับอ๋อแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าโจรสลัดแค่คนเดียวที่จะได้ใส่ที่ปิดตาในเรื่องของวันพีชเป็นใครผมทำคลิปไปแล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย